สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่สิพาพี่น้องมายามจั่นนะครับ เห็นมันลั่นอยู่นี่หลังหนึ่ง บ่ทันได้เบิ่งเลยพี่น้อง พอเด็ด อันนี้แล้ว นี่ครับ หม่องใส่เฮานำป่านำดงจั่งซี้ล่ะครับ ใส่นำป่านำดงไปนะครับ นี่ครับ นี่มันลั่นพี่น้อง คันมันลั่นเป็นแนวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าอันสิถืกบ่ บ่าวไก่เฮ็ดวิธีใดล่ะแนวนี้ จั่งให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะ น้ำกำลังขึ้นครับพี่น้อง น้ำไหลนะครับ ป่าน้ำดงเฮานี่แหละครับ เอามือเดียวโลดเนาะครับเนาะพี่น้อง เมื่อวานใส่ไว้น้ำบ่หลายครับ ลุ้นกันเบิ่งครับ โอ้ย สมมุติบ่มีหยังเนาะ มันตั๋วบ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ เดี๋ยวปลดเสือกอันนี้ก่อนครับ มัดไว้ครับ ล่ามไว้ สิลักหนี น้ำมาแฮงสิหนีครับ ปลดก่อน คือสิเป็นปลาโดพี่น้อง แนมเบิ่งหลังมัน ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ อันที่เพาะ <coughs> ใหญ่ไว้เสียบักกะแลงกันสมอยู่บ่จัก <coughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรอบครับ พี่น้องครับ มาเบิ่ง ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน ของเครื่องครับ ของใหม่ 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 ปลาโดครับพี่น้อง ปลาโด สะโดครับ สะโด สะโดหนึ่งตัว ถืกจากหมู่บ้านมาแล้วพี่น้อง หมู่บ้านผมใหญ่ลงมาเลยนะ ยามมื้อแลง โอ้ย สะโดน้อยครับพี่น้อง สะโดน้อย ก็บ่น้อยปานใดเด้ครับพี่น้อง ประมาณ 4-5 ขีดนี่ละ มาครับ มาใส่อีก ใส่ไว้ครับ หมานบ่หมานก็ใส่ไว้ ตามใจแต่กระเยิมเนาะครับพี่น้อง สไตล์บ่าวไก่ โอ้ย ของเทิง ตั้งไว้คือเก่านี่แหละครับพี่น้อง ตั้งไว้พิงป่าพิงดงไปสิละ เหยียบให้มันลงให้มันบ่แตกครับ หน้าจั่นบ่หาบกัน ครับพี่น้อง หางมือเดียวก็เฮ็ดยากเนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาเห็นนะครับ วิธีหาง ดึงมันขึ้นครับ ดึงมันขึ้นครับ ดึงมันขึ้น ดึงมันขึ้น หมุนครับ วิธีใส่ ครับ ไม้คาเกตมันอยู่ไสล่ะพี่น้อง นี่ไม้คาเกตมันอยู่ไหน พี่น้องเห็นบ่เนาะ เฮ็ดมือเดียวเฮ็ดยากแน่อยู่ครับ อยากให้พี่น้องเห็นนำกัน เบิ่งวิธีการใส่ครับ ไม้คาเกตขัดไว้ ขัดตรงนี้นะครับ ในน้ำครับ ซองในน้ำ นี่ไม้คาเกตขัด คาเกตมัน ตัวนี้เสือกขึ้นมานี่ครับ เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าจะมาดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ ดึงงานขึ้น ถมดากนะพี่น้อง ดากมันบ่งาม วิธีพื้นบ้านครับ จั่นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา เฮ็ดแต่กี้เพิ่นเอาไม้ไผ่เฮ็ด ตกมาอย่างนี้ก็ทันสมัย เอาเหล็กครับ เรียบร้อยครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ครับ ชะโดถืกจั่นหนึ่งตัววันนี้ ใส่ 4-5 ขีดนี่แหละครับ หน้าพังเบิดครับ ถืกจั่นหนึ่งตัว มันๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชม ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อครับ ขึ้นเรือไปก่อนครับพี่น้อง